มาฮะต่อมาจะให้พี่โยนะครับแนะนำเสื้อผ้าเอาแบบ3สถานการณ์แล้วกัน
อ่า
อ่า
สถานการณ์แรกคืออะไรดี
เอาเป็นแบบสบายๆก่อนไหม
สบายไปร้านอยู่ร้าน
เออ
ในร้าน
ทุกวันอะไรเงี้ยอยู่ร้านทุกวัน
ใช้ชีวิตทั่วไป
ใช้ชีวิตไปกินข้าว
everyday look อะไรอย่างนี้
มาฮะพี่โยยังไงดีเสื้อ
โอเค
เสื้อเป็นเนี่ยครับเพราะว่าผมขายเสื้อวินเทจผมต้องใส่เสื้อวินเทจอยู่แล้ววินเทจฮาร์เลย์ปี 1980 ครับส่วนใหญ่จะชอบใส่เสื้อโทนนี้เพราะรู้สึกว่าเวลาผมใส่เสื้อเก่าวินเทจอะแล้วใส่กับทองเคมัน
ขับ
อ๋อมันขับกัน
ขับกันกางเกงครับเป็นอันนี้เป็นแบรนด์เพื่อนผมจากเวียดนามชื่อแบรนด์ AA Studio ครับ
เป็นกางเกงยีนขาสั้น
ขาสั้นจอร์จสไตล์
เป็นสามส่วน
จอร์จ
จอร์จ
จอร์จจอร์จ
สไตล์จีนช็อต
จีนช็อตครับจีนช็อตจีนช็อต
อ๋อ
โอ้
อันนี้เหมือนเขาจะมีลูกเล่นตรงกระเป๋าใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่จริงๆเขาให้ผมตอนที่ผมไปเวียดนามรอบล่าสุดนี่แหละ
อือฮึ
ผม
อืม
ก็ใส่บ่อยมากชอบมาก
รองเท้า
รองเท้าก็เป็นคู่นี้แหละเพราะว่ามันเข้ากันแหละ Balenciaga ตัวนี้
Balenciaga
ใช่เป็นคู่นี้
อือฮึ
ก็เป็น everyday look สบายๆดูแบบ
ใช่ใช่ใช่
สบาย
เออใส่ได้ทุกวันอะไรอย่างงี้เนาะพี่โย
ใช่ครับ ใช่ใช่
ลุกคุยงานกันบ้าง formal look ไปคุยงาน
อ่ะ
กับลูกค้ายังไงดีพี่
formal look
ถ้าไปคุยงานกับลูกค้าใช่ไหมโอเคให้มันดูดีหน่อยนึงแต่เรายังมีความ streetwear อยู่
ไอ้เหี้ย
อ่า
ก็ เสื้อเชิ้ตนะครับ Comme des Garçons ใช่ไหม เสื้อเชิ้ตแล้วก็เนคไท
ไปกับเนคไทเหรอพี่
เนคไท Prada
โอ้เชิ้ตมาเนคไทมา
เฮ้ย
เนคไทแล้วก็
เอาอย่างนี้ต้องสแลกแล้วต้องสแลก
ตอนแรกเราคิดว่า ต้องสแลกแล้วเจอพี่โย
อ่ะ
ไม่
ไปเป็นไง
ใส่กางเกงจอร์ดเลย
เรียบร้
จอร์ดอีกแล้ว
เรียบร้อย
อย
ด้านบนนี่มาแล้วแบบเชิ้ตมาเนคไทมาเข็มขัดปุ๊บอ่ะ
ใช่ใช่ ข้างล่าง ข้างล่างนี่คือดับทับในใช่ไหมทับในปุ๊บ
อ่า
อ่ะ
แล้วก็ใส่เข็มขัด
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วก็ใส่เอาเราข้างบนดูทางการใช่ไหมข้างล่างเรา
อ่า
streetwear เลยไอ้ดาร์ธเวลบอนเนอร์จบ
อันนี้จะดูมีความแบบ metallic ดูซิ่งซิ่งเลยนะแบบเออ
ใช่ใช่ใช่
คืออย่างไปคุยงานอย่างเงี้ยเขาจะมองว่าเออเฮ้ยคือคุณยังมีความเป็นแบบทั้ง formal ทั้งมีความเป็นแฟชั่นอยู่อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหม
อืม
เขาจะรู้ว่าเราขายเสื้อผ้าไงนึกออกใช่ไหม
ทั้งแบบ
อ่าแต่งตามกันได้นะ
<laughs> แต่ง
อ่า
เนาะ
ได้แต่งได้ครับ
รู้สึกว่าจริงๆไม่ได้เวอร์เกิน
แต่งได้นะแต่งได้แต่
แต่
แต่นิดนึง
คุณ นิดนึงนะครับสมมติว่าไปสมัครงานที่สะสมแล้วแบบมาครับจอร์จ
แต่
จอร์ด
จอร์จไม่ได้
เอาแต่ถ้าคุณบอกว่าอ๋อก็ดูคลิปนี้มาครับพี่โยบอกว่า
อ่า
อ่า
เนี่ยแต่งตัว
อาจจะได้
ไม่
เป็นแบบเป็นเรา
คะแนนเพิ่มอาจจะได้คะแนน
ไม่
อาจ
เพิ่ม
คือ
จะได้อาจจะได้จบไปแล้วสองลุคขออีกสักลุคหนึ่งอันนี้เป็นลุคแบบว่า
เออ อันนี้กูมันแล้วนะอันนี้เอา
อ่า
น่ารัก
มันแล้วนะไปเดทแล้วกันมา
ไปเดท
ก็ที่พี่เคยพูดก่อนนะเนี้ยมันเป็นสไตล์อเมริกัน
ไอวี่
ไอวี่แต่มีความเป็น streetwear อยู่อะไรเงี้ย
อ่า
เอาอะไรก่อนกางเกงวะจริงๆสไตล์
เอา
American Ivy แบรนด์ดังๆเลยก็ Ralph Lauren นี่แหละ
อ๋
อืม
เนี่ยกันแหละ อันเนี้ยครับกางเกง
อเริ่มมาจาก TP ตัวนี้เลยป
ใช่ใช่แล้วก็
ึ๊บงงทุกคนงงแล้วไอวี่ยังไง
ไอวี่ยังไงโอเคแล้วเสื้อจริงๆต้องมันต้องใส่เสื้อขาวข้างในจริงๆผมใส่มาด้วยต้องเป็นเสื้อ
<laughs> ไอวี่
เสื้อเปล่า
เปล่าเสื้อเปล่าขาวข้างในแล้วใส่เวททับ
ใส่ไปทำมันจะเป็นอย่างนี้
อีกทีหนึ่งพอใส่เวททับมันจะเป็นอย่างนี้มันจะไอวี่ยังไงวะก็ไอวี่ตรงนี้ไง
อ๋
อ๋อโล
เป็นลอฟเฟอร์
อรองเท้ามันต้องแบบ
เฟอร์
ใช่
เออ
เป็นอย่างนี้รองเท้าหนัง
แล้วจะมีความแบบสีมันจะ
นึกออกไหม ใช่ดูดิ
เชื่อมมานิดนึง
เชื่อมกันนิดนึงเป็นสี
นี่แหละ
เขียวน้ำตาลเฮ้ยผมจะลองแต่งบ้างนะอันนั้นกันนะพี่เราจะรอดป่าวะ
เขียว เออเฮ้ยลุคนี้น่าสนใจ
โอเคนี่ก็คือลุคออกเดทนะครับ
อืมประมาณนี้สามลุคสไตล์พี่โยก็เอาจริงๆแต่งตามไม่ยากนะ
ครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากคืออย่างที่ผมบอกของทุกอย่างไม่จำเป็นต้องแพงดูที่เหมาะกับเราไม่ต้องแต่งตามผมทั้งหมดเลยก็ได้แต่หมายถึงว่าลองสไตล์ลองเอาแบบ adapt ดูแล้วลองแต่งออกมาแล้วมัน มันเข้ากับเราเว้ยอะไรเงี้ยใช่
ใครที่กำลังหาแบบ inspire ในการแต่งตัวนะก็ลองดูได้
ใช่ใช่ เพราะว่าบางทีผมอยู่ร้านผมก็บางทีก็ประโคมทั้งหมายถึงว่าประโคมในที่นี้หมายถึงว่าใส่แจ็คเก็ตยังมีเลยเพราะว่าอยู่ร้านมันหนาวไงอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อก็แต่งแบบจัดเต็มได้อะไร
ใช่ แต่ถ้าออกไปข้างนอกก็หมายถึงเสื้อยืดอะไรเงี้ยก็ได้
ครับผมนั่นแหละฮะ
โอเค
แต่ถ้าอยากแต่งเต็มก็อยากดูว่าแต่งเต็มแค่ไหนก็ดูในจีเพราะว่าไปต่างประเทศมันแต่งเต็มได้
อ่า underscore nowhere เออใช่ใช่
เวลาไปญี่ปุ่นมันแต่งเต็มได้ประโคมทั้ง
ทั้งทุกอย่างเลย
ใช่ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
หัวจดเท้านะครับลองไปติดตามดูพี่โย
Yo_Knowwhere ใช่
ใช่โอเคครับ
ประมาณนี้สำหรับวันนี้ใครที่ดูเสร็จแล้วแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ประมาณนี้ อืม
subscribe ให้เราด้วยแล้วก็ใครที่อาจจะไม่สะดวกดูเราผ่าน
ครับผม
YouTube ก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ Spotify Podcast ของทางสะสมได้เหมือนเดิมเลยนะครับก็คลิปนี้มีเราสองคนแล้วก็มีพี่โย
อือฮึ
ครับ
ครับ
สนุกแน่นอนคลิปนี้ใครที่แบบอยากรู้ว่า
ครับ
Stussy เป็นมายังไงมีเรื่องราวอะไรบ้างคลิปนี้น่าจะเต็มอิ่มกันพอสมควรเหมือนกันวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่โย
ครับ
ครับสวัสดีครับ
มากๆเลยครับ
ขอบคุณครับพี่โ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ที่มาเล่าเรื่องสนุกๆ
ย
สวัสดีครับ
ให้เราฟังกันเนาะโอ้ผมนี่เงียบกิ๊บเลยไม่รู้เรื่องเลยเหมือนกันแต่ว่า
ได้ครับ
ก็มาเดมาเด
วันนี้ได้อะไรไปเยอะเหมือนกันคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะสนุกเหมือนกับที่ผมนั่งฟังกันตรงนี้นะ
ใช่ครับ
อ่ะก็วันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ